Destroy Fishing Rod Barrels ในข้อนี้เราจะต้องไปทำลายถังเก็บเบ็ดตกปลาจำนวนทั้งหมด เจ็ด ถัง Fishing Rod Barrels หรือว่าถังเก็บเบ็ดตกปลาเนี่ยมันมีอยู่ทั่วแมปเลยนะคะ แต่ว่าที่เมือง Craggy Cliff เนี่ยมันจะมีร้านขายเบ็ดตกปลา เราบินลงมาที่อาคารหลังนี้นะคะ ที่มีสัญลักษณ์รูปปลาเนี่ย พอบินลงนะคะ ให้ลงตรงชั้นสอง พอลงมาแล้วนะคะ ก็ไล่ทุบเลย ด้านบนนี้จะมีทั้งหมด ห้า ถังนะคะ พอลงไปข้างล่างเนี่ยที่ยังอยู่ในร้านมันก็จะมีอีกถังหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ข้างนอกอีกประมาณ สองสาม ถัง เราสามารถทำเสร็จได้ในการลงแค่ครั้งเดียว ขอแค่ลงให้ถูกจุดเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite นะคะ ก็สามารถทำได้โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ทางด้านขวาล่างของจอจะมีคำว่า Support a Creator ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใส่ให้ใครมันจะขึ้นว่า None นะคะ กดตรงนี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย พอกด accept แล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะขึ้นเหมือนทรายแล้ว มันจะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนที่จะซื้อสินค้ามันก็จะบอกนะคะว่าการซื้อครั้งนี้เนี่ยจะไปช่วย support ใคร ไม่ว่าจะเป็น Pack Bundle หรือว่าจะเป็น Skin Pickaxe Glider ได้หมดเลยนะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะช่วย support ทรายผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ได้ผ่านทางเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ